ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง2เลข Channel มาติดตามแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ วันพุธที่ 28 ธันวาคม 2565 ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้มีการถ่ายทอดสดการออกผลรางวัลหวยลาวพัฒนาเช่นเดิมปกติ เริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ งวดประจำวันพุธที่ 28 ธันวาคม 2565 คุณผู้ชมรอติดตามชมได้เลยนะครับ มาแล้วครับปล่อยมาแล้วสำหรับแนวทางจากสำนักจารย์บอสสายมูนะครับ ปล่อยแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันพุธที่ 28 ธันวาคม 2565 แนวทางเลขจากสำนักจารย์บอสให้ดังนี้ครับ 4 ตัวมี 2 ชุดได้แก่ 5681 และ 6530 ย้ำ 5681 และ 6530 ตัด 3 ตัว 2 ชุด 681 และ 530 ย้ำ 681 และ 530 จับคู่ 2 ตัวมีทั้งหมด 6 ชุดคือ 30 35 65 68 61 81 ย้ำ 30 35 65 68 61 81 นี่คือ แนวทางจากสำนักจารย์บอสสายมูลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2565 ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆ มีอัปเดตอีกหลายสำนักแน่นอนครับ